สวัสดีครับกั้ง วรกรครับ วันนี้นะครับได้มีโอกาสนะครับมาถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ถึง สอง เพลงครับผม เพลงแรกครับชื่อเพลงว่าเพลงของเธอหรือว่าลาลานะฮะเพลงหนึ่งครับผมชื่อเพลงว่ารักเธอเหลือเกินครับซึ่งสองเพลงนี้นะฮะเป็นเพลงประกอบละครทอฝันกับมาวินที่กั้งกำลังเล่นอยู่ครับผมก็เพลงแรกนะฮะเพลงที่ชื่อว่าเพลงของเธอเนี่ยนะครับผมก็เป็นเพลงที่ในเรื่องมาวินเป็นคนแต่งให้กับนางเอกเพราะฉะนั้นก็จะการที่ว่าเรารักผู้หญิงคนหนึ่งมากๆแต่ว่าผู้หญิงไม่หันมามองเราอะไรอย่างนี้เรารักเขาข้างเดียวเราก็เลยจะพยายามร้องเพลงให้แบบว่าให้ได้ใจเขาสักทีอะไรอย่างนี้ครับผมต้องบอกเป็นเพลงที่ฟังแล้วกรุ้มกริ่มมากๆเพราะว่าจะเป็นเหมือนแบบความรักที่บริสุทธิ์ที่ยังไม่ได้กลับมาแต่ตอนนี้คือให้อย่างเดียวนี่ต้องบอกเลยว่าเป็นเพลงที่มาวินแต่งเพราะฉะนั้นต้องเพราะแน่นอนครับเพลงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าตอนแรกเราไม่ทราบว่าจะออกมาทำเป็นซิงเกิลฮะเราก็คือมีโอกาสได้ร้องในเรื่องก่อนตอนในเรื่องเราก็ร้องเป็นแบบว่ามุมจากมาวินที่ร้องจีบนางเอกนี่แหละต้องบอกเลยว่าจะมีความที่ว่าอินอยู่มากๆเพราะว่าอินเหมือนว่าเราเป็นตัวละครหรือว่าทอฝันนั้นมีอยู่จริงเหมือนการที่ว่าเราร้องเพลงให้กับใครบางคนด้วยใจจริงๆกิมมิคก็จะอยู่ที่ว่าความหวานๆความซึ้งที่พระเอกมีให้ต่อนางเอกใช่ครับครับผมซึ่ง เอ็ม วี ก็น่าจะเป็น เอ็ม วี ที่ตัดตัดสลับกับในเนื้อเรื่องทอฝันกับมาวินด้วยครับแล้วก็อาจจะมีแบบว่าหน้ากั้งคอยๆผุดๆโผล่ๆมาร้องเพลงอะไรอย่างงี้ <laughs> ครับผม เป็น feel แบบว่าฟุ้งฟริ้งหรือว่าเขาเรียกว่าฟุ้งๆเนาะนี่ใช่ครับผม
สี่สามสองเพลง
ในบางเวลา แค่เธอจะหันมา หันมามองที่ฉัน รู้ไหมฉันรออยู่ ดูเหมือนนานนานสบตากันมันก็มีความหมาย เธอเพียงคนเดียวเปลี่ยนแปลงความมืดมน ให้เป็นความสดใส รู้ไหมว่าบางสิ่ง ในเสียงหัวใจ เสียงนั้นบอกกับเธออย่างนี้
ครับซึ่งอีกเพลงหนึ่งนะฮะที่บอกว่าประกอบละครทอฝันกับมาวินเหมือนกันนะฮะชื่อเพลงว่ารักเธอเหลือเกินเพลงนี้ก็ถ้าฟังนี่ตอนแรกอาจจะดูแบบว่าเฮ้ยเป็นเพลงบวกอีกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่จริงๆไม่ใช่นะครับเป็นเพลงที่ว่าพระเอกอยากจะบอกรักนางเอกมากๆเพราะว่าตอนนั้นคือรักกันแล้วแต่ว่าเราไม่สามารถจะรักกันได้นี่ด้วยเหตุอะไรก็ตามแต่มันคือการที่ว่าคนนึงแบบว่ารู้สึกรักมากแต่กลัวจะเสียคนนั้นไปในวันหนึ่งก็เลยเป็นความรักที่ว่าอาจจะดูแบบว่ามองโลกในแง่ลบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการที่ว่าเราอยากจะบอกรักเขาก่อนที่วันหนึ่งเราจะไม่ได้บอกก็จะมีแบบดราม่าทั้งทั้งชีวิตครอบครัวหรือว่ากับนางเอกเองหรือว่ากับคนรอบๆตัวต้องบอกเลยว่าเรื่องหลังครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นความแบบว่าดราม่าเข้มข้นมากๆครับผม
กับสิ่งที่ใจฉันมี ก็อาจจะเคยพูดไป แต่อยากยืนยันเอาไว้ พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ก็อยากให้เธอรู้ อยากบอกเอาไว้ ให้เธอรับรู้ว่าใจ รักเธอ เหลือเกิน ไม่อยากไปไหน อยากอยู่ข้างๆตัวเธอยังหายใจอยู่ อยากดูภาพของเธอ เพื่อเก็บเอาไว้ อยากรักเธอ นาน
อ่าซึ่งต้องบอกนะฮะว่าเพลงสองเพลงนี้เป็นเพลงที่เป็นเพลงเก่าครับผมแล้วเราก็มาร้องใหม่อีกรอบนะฮะซึ่งอ่าเวอร์ชันที่แล้วก็จะร้องด้วยพี่ฟุกซึ่งเป็นมาวินของเวอร์ชันนั้น อันนี้ก็เป็นกั้งครับผมเป็นมาวินของเวอร์ชันนี้ก็ต้องบอกว่าจริงมันมีความแตกต่างกันอยู่แล้วเพราะว่าอย่างสมัยก่อนพี่ฟุกก็จะเล่นเป็นอีกอย่างหนึ่งตอนนี้กั้งก็เล่นเป็นอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเพลงนี้บอกเลยว่าตอนแรกมาก็คือร้องด้วยความเป็นมาวินมาวินแบบพี่ฟุกหรือมาวินแบบกั้งมันก็เป็นมาวินที่คนละยุคสมัยกันครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้ทันสมัยมากขึ้น อย่างเช่นว่าดนตรีก็มีความแบบว่า move ได้เล็ก ๆ บ้างเต้นๆอยู่ได้นิดนึงใช่ครับผมเราจะทำให้แบบว่าคนโยกตามได้ แล้วก็มีความสุขฟังแล้วอย่างที่พี่บอกว่าฟุ้งฟุ้งฟิ้งฟิ้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมส่วนอีกเพลงหนึ่งก็อาจจะเป็นดราม่าแต่แบบไม่ใช่ดราม่าหนามากขนาดนั้น ก็อาจจะเป็นแบบว่ากินใจมากกว่า เราจะมาเน้นในเนื้อเพลงที่มันลึกซึ้งมากกว่าครับผมครับก็ถ้าถามว่ากดดันไหมคือจริง ๆ แล้วรู้สึกโชคดีมากกว่าที่ของพี่ฟุกร้องไว้ครั้งที่แล้วคือตอนนั้นเพิ่งปี สามสิบเก้า ซึ่งตอนนั้นกั้งแค่สองขวบ เราก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้รู้ว่าตอนนั้นมันดังขนาดไหน หรือว่ามีความแบบว่าทุกคนชอบขนาดไหน เราก็เลยไม่ได้มีแรงกดดันตอนเรามาอัดเพลงฮะเราก็เลยแค่รู้สึกว่าเราก็เป็นมาวินในแบบเรา เราก็แค่ร้องออกไปในมุมของเราเท่านั้นครับต้องบอกเลยว่าเพลงนี้เป็นอย่างเดียวที่กั้งได้ฟังของเวอร์ชันที่แล้ว เพราะว่ามันคือการทำงานที่เราจะไม่กลับไปดูเทปเก่านะฮะเราก็เลยได้ฟังเพลงก่อนตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเพลงเพราะทั้งสองเพลงเลยแล้วก็เป็นเพลงที่คุ้นหูอยู่แล้วไงฮะพอได้มีโอกาสร้องนี่คือรู้สึกดีใจ เพราะว่ามันก็คือกลายมาเป็นซิงเกิลของเราด้วย เป็นสองอย่างที่เราเรารู้สึกว่าเราโชคดีมากที่เราได้ละครทอฝันกับมาวิน เพราะว่าเราไม่ได้ทิ้งการร้องเพลงของเราไป แล้วเราก็ยังได้เจออะไรใหม่ๆ อย่างเช่นการแสดงด้วยครับผม อาร์ เอ็ม วี สองเพลงนี้นะครับอย่างเช่นเพลงของเธอหรือว่าลาลานะฮะจะ on air ให้ทุกคนได้ดูนะครับผมในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้แล้วครับนี่ยังไงก็ขอฝากดู เอ็ม วี เพลงนี้ด้วยนะฮะส่วนอีกเพลงหนึงนะครับรักเธอเหลือเกินนะครับจะปล่อยเพลงแล้วก็ เอ็ม วี พร้อมกันในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับยังไงก็อยากจะฝาก สอง เพลงนี้ไว้กับทุกๆคนนะฮะเพลงที่มาวินร้องจากใจครับผมฝากให้ดูด้วยครับละครนะฮะทางช่องวันครับผมทอฝันกับมาวินนะฮะหนึ่งทุ่มยี่สิบนะครับขอบคุณครับเสาร์อาทิตย์ครับผม